เอ เดี๋ยวมันจะมี มีเอกสารของมหาวิทยาลัยนะคะ ส่งมาเป็นการประชาสัมพันธ์แต่ครูปุ้ยจะถ่ายรูป แล้วส่งให้นะคะ ก็จะเป็นกำหนดการแต่จริงๆเราสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ ไม่ต้องรอรูปจากครูปุ้ยก็ได้ เป็นของ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อ่ะสี่ห้าคนเนี่ยมีใครสนใจแม่ฟ้าหลวงไหมคะ ไม่มีเลยเนาะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เขาก็จะแจ้ง กำหนดการนะคะว่า เปิดรับอะไรเมื่อไหร่อ่ะช่วงนี้ของแม่ฟ้าหลวง จะเป็น รอบโควต้าตอนนี้จะเป็น ที แคส รอบที่สองนะคะ สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบเจ็ดมีนาจะไต่เข้าไปถึงรอบสองแต่รอบหนึ่งของเขาอ่ะถึงแค่ วันที่สามมกรามันหมดเขตไปแล้วนะคะ ที แคส รอบที่หนึ่งตอนนี้ก็คือรอรอบที่สองแต่ว่ารอบที่สองมันจะเป็นโควต้าสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ โควต้าเครือข่ายแล้วก็โควต้า พิเศษ แล้วก็ไปอีกทีคือไปเจอรอบสามเลย ที แคส สามเลยนะคะ แต่คณะเขาก็เปิดเยอะอยู่นะเด็กๆ คณะก็มันมีรุ่นพี่เราคนหนึ่งเหมือนกันไปเรียน ภาษาจีน ภาษาจีนธุรกิจนะคะอยู่ที่แม่ฟ้าหลวงนะคะเพราะพี่เขาเรียนเอกภาษาจีนมา ก็ไปสอบติดที่โน่น อ่ะส่วนม.รังสิตตอนนี้คุณครูกำลังตามจากอาจารย์โจ๊กให้ว่า เอ๊ะ ปกติทุนอ่ะเขาจะส่งมาแล้วแต่วันนั้นที่เขามา ประชาสัมพันธ์เรามันเป็นเพียงแค่คณะวิศวกรรมใช่ไหมคะอ่ะก็ให้ทุนเพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์ มันเป็นทุนส่วนลดของคณะวิศวกรรมอย่างเดียวนะคะส่วนทุนที่รวมคณะอันเนี้ยยังไม่ได้รับเอกสารเดี๋ยวตามเรื่องให้อีกทีนึงว่า ปีนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไงเขาจะให้กี่คนนะคะแล้วก็มีอีกมอหนึ่งคือวิทยาลัยเชียงรายแต่มันเป็น college นะไม่ใช่ university นะคะ ที่เขาส่งเอกสารมา ใครสนใจของแม่ฟ้าหลวงก็ทักส่วนตัวคุณครูปุ้ยมานะแล้วคุณครูถ่ายรูปแล้วส่งไปให้หรือถ้าไม่รอครูปุ้ยก็เปิดเว็บไซต์เข้าไปเลยเพราะครูเปิดเว็บไซต์เข้าไปของเขาอ่ะมันก็จะโชว์ทุกคณะเหมือนกันนะคะหนูก็เข้าไปดูไทม์ไลน์ของเขาแล้วก็คณะที่เขาเปิดรับ นะ มีใครจะถามอะไรไหมคะสี่สาวห้าสาวทุกคน ค่าธรรมเนียมการศึกษาก็ มหาวิทยาลัยก็สูงอยู่เขาเหมือนเขาปรับเรทนะคะ อย่างของ ของนาเดียเมื่อคืนครูกดเข้าไปดูมันก็ยังไม่ประกาศผล ก็รอนะคะแล้วหนูก็รอผลยื่นยื่นไปแล้วก็รอคือตอนนี้เหมือนจะหมด ที แคส รอบที่หนึ่งซะซะส่วนใหญ่แล้ว นะคะเพราะมันจะปลายเดือนมกราแล้วแล้วก็จะรอรอบโควต้าแล้วหนูลองไป ดูวันที่รอบโควต้ามหาวิทยาลัยที่เราสนใจนะคะแล้วลองยื่นรอบที่สองเข้าไป ถ้า มันไม่ไม่มีคณะที่เรานั่นเราก็ไปรอรอบสามเลย แล้วก็ไปต่อด้วยรอบสี่ นะคะแล้วก็อ่านหนังสือไปที่เรื่องของการอ่านหนังสือสอบ เหลือเวลาน้อยมากม หก ที่ที่จะเรียนนะคะอ่า อ่าตอนนี้เดี๋ยว คุณครูฝากเรื่องโฮมรูมไว้เท่านี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคาบแนะแนวอีกทีนึงก็ได้นะคะเกี่ยวกับ คณะสาขานะคะลูกสวัสดีค่ะ